โปรเจกต์เจ็ด Career Project เรื่องพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ส่วนที่หนึ่งสาระสำคัญ มาตราสี่ขอบเขตการบังคับใช้ รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะการพิจารณาของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลของการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดี การดำเนินกิจกรรมขององค์การทางศาสนา การพิจารณาวิจัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมาย การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศ ราชการทหารหรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ยุทธการร่วมกับทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคง ราชอาณาจักรภายนอกและภายในประเทศ การดำเนินงานกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ในวรรคท้ายได้กำหนดไว้ว่าการยกเว้นไม่ให้นำบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับแก่การดำเนินกิจการใด หรือกับหน่วยงานใดนอกจากที่กำหนดไว้ในบล็อกหนึ่ง ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
หมวดที่หนึ่งคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มาตราเจ็ดให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง ประกอบด้วยประธานกรรมการหนึ่งคน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา และผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินเก้าคนเป็นกรรมการ ให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในทางนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือการบริหารราชการแผ่นดิน แต่ผู้นั้นต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ให้เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแต่งตั้งข้าราชการของสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการ ส่วนที่หนึ่งสาระสำคัญ การอุทธรณ์คำสั่งทางการปกครองและกำหนดเวลาการยื่นอุทธรณ์ หลักการสำคัญของการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง คือเป็นการทบทวนการตัดสินใจทางปกครอง คู่กรณีสามารถอุทธรณ์คำสั่งนั้นได้ตามมาตรา สิบสี่ โดยให้ยื่นอุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง โดยให้ยื่นภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ตนได้รับทราบคำสั่งนั้น รูปแบบของอุทธรณ์กฎหมายกำหนดให้ทำเป็นหนังสือ โดยระบุข้อโต้แย้งข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่อาจประกอบด้วยการเพิกถอนคำสั่งโดยเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งเองกระทำได้ดังนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ที่ทำคำสั่งเหตุสมควรเพิกถอน สอง เจ้าหน้าที่ที่เพิกถอนเพราะคู่กรณีร้องขออันเป็นเรื่องพิจารณาใหม่ ส่วนที่สองตัวอย่างข้อสอบกพภาคอเรื่องพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้า ข้อหนึ่งการดำเนินการยกเว้นไม่ให้นำพระราชบัญญัตินี้มาบังคับใช้จะต้องกอไก่ให้คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองออกประกาศกำหนดขอไข่ตามพระราชกำหนดตามข้อเสนอของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองขอควายให้คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองออกกฎงองูตามพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองคำตอบข้ององูตามพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองคำอธิบายการยกเว้นไม่ให้นำบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้มาบังคับใช้แก่การดำเนินกิจการใดหรือกับหน่วยงานใดนอกจากที่กำหนดไว้ในวรรคหนึ่งให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองมาตราสี่วรรคท้าย
สอง เกี่ยวกับคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ข้อใดไม่ถูกต้อง กไก่ประธานกรรมการแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีจากผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขอไข่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คนแต่ไม่เกิน เก้า คน คอควาย ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง งองู เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง คำตอบข้อกอไก่ ประธานกรรมการแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีจากผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คำอธิบายหลักการ คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองประกอบด้วยประธานกรรมการหนึ่งคน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา และผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่า ห้า คน แต่ไม่เกิน เก้า คนเป็นกรรมการ และให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ โดยแต่งตั้งจากผู้มีความเชี่ยวชาญในทางนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือการบริหารราชการแผ่นดิน แต่ผู้นั้นต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มาตรา เจ็ด หมวดที่หนึ่ง
ส่วนที่ สาม สรุป เป็นกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์ทั่วไปเกี่ยวกับการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ในการออกคำสั่งทางปกครองต่างๆ หนึ่ง ผลของพระราชบัญญัติทำให้การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการออกคำสั่งทางปกครองจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติ สอง ในฐานะที่เป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำของการปฏิบัติราชการทางปกครอง โดยมุ่งเน้นที่กระบวนการการทำคำสั่งทางปกครองของเจ้าหน้าที่ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ฝ่ายปกครองใช้มากที่สุด และมีผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน สาม คือการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ในการออกคำสั่งกำหนดสิทธิหน้าที่อันเป็นการกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพและทรัพย์สินของประชาชน สี่ เป็นกฎหมายที่วางมาตรฐานในการปฏิบัติราชการทางปกครองของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าเจ้าหน้าที่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายด้วยความถูกต้องเป็นธรรม อันก่อให้เกิดผลดีต่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริง เป็นการสร้างประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน และสร้างมาตรการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามหลักนิติธรรม